สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้มาพบกับสวนบ่าววุฒิอยู่ที่เรื่องหน่อไม้คือเก่าเพื่อนๆ เอ้ย หน่อไม้ที่เพื่อนๆ เห็นตรงนี้เป็นไผ่เลี้ยงสามฤดู หรือว่าไผ่เขียวอีสาน ไผ่เลี้ยงน้องล่ะเพื่อนๆ ภาคอีสานเอิ้นแตกต่างกันไปเนาะ เอาที่เฮาเอามาลงไหไว้จั่งซี้ หลังจากเฮาขุดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เฮาขุดมาแล้ว เฮาสิทันได้เอาลงใส่ถุงดำเลยเด้อเพื่อนๆ เด้อ เฮาจะเอามาบ่มไว้จัก 2-3 มื้อเพื่อนๆ ให้ฮากเพิ่นเริ่มแตก ให้แหนงเพิ่นเริ่มแตกออกมาจักหน่อยก่อนพี่น้อง เพื่อเปอร์เซ็นต์ที่รอดอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อนๆ นี่ อันที่พี่น้องเห็นนี่ หลังจากเฮาขุดมาแล้ว เฮาก็เอามาใส่ไห ไหวงไหแล้วพี่น้อง ขนาดน้อยใหญ่ก็อย่างที่พี่น้องเห็นพี่น้อง เอามาใส่ไหไว้แล้วก็จัดเรียงให้เป็นระเบียบเพื่อนๆ แล้วก็พรมน้ำ ฉีดน้ำให้ชุ่ม ฉีดน้ำให้ชุ่มไว้ แล้วก็เอาผ้ามาปกจั่งซี้เพื่อนๆ เอาผ้าหยังก็ได้เพื่อนๆ ผ้าที่มันชุบน้ำนี่ล่ะ เอามาปกไว้ แล้วก็เพื่อนๆ ก็ฉีดน้ำให้มันมีความชุ่มฉ่ำอะนะ ชุ่มชื้นนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆ หาหยังมาปิดไว้เด้อเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆ เบิ่ง นี่เลย วัสดุที่เฮามีแหละเพื่อนๆ เอ้ย หาแนวมาปิดไว้แบบนี้ ปิดไว้ก็บ่ได้ปิดคักปิดแน่ดอกเพื่อนๆ ปิดไหไว้ก็ปิดเพราะว่าได้ปิดซื่อๆ นี่ล่ะ ปิดไว้จัก 3 มื้อ เพื่อนๆ มาเปิดเบิ่งบัดนี้ 3 มื้อผ่านไปแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> แป๊บเดียวเนาะ คลิปนี้รวบรัดตัดตอน บ่เว้ายาวหลาย ใหญ่ห่างเพื่อนๆ 3 มื้อผ่านไปเพื่อนๆ จะเห็นลักษณะรากที่เพิ่นเริ่มแตกขึ้นมาบัดนี้เพื่อนๆ ตาหน่อก็แตกขึ้นมาเพื่อนๆ รากก็เริ่มเดินเพื่อนๆ เด้ เด้ เห็นบ่เพื่อนๆ รากเพิ่นเริ่มมีการเคลื่อนไหว อย่าให้ยาวกว่านี้เด้เพื่อนๆ บ่มจัก 3 มื้อก็พอเพื่อนๆ บ่มหลายยาก รากมันยาวเพื่อนๆ ให้มันไปยาวอยู่ในถุง รากเดินแล้วแล้ว พร้อมกันนั่นกะแทงหน่อเพื่อนๆ แทงตาแหนง แทงตาหน่อเนาะ เพิ่นว่าเนาะ บ่มแล้วแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่ 4 บาดนี้เพื่อนๆ บ่มไว้ 3 มื้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 มื้อที่ 4 ละเพื่อนๆ ได้เบิดเพื่อนๆ 3-4 มื้อเพื่อนๆ คัน 5-6 มื้อขึ้นไป หรือว่าอาทิตย์หนึ่งฮากมันยาวเด้อเพื่อนๆ เด้อ ผมเคยเฮ็ดแล้ว ฮากมันสิยุ่งเหยิงพันกันเกินไป เอา 3-4 มื้อนี่ล่ะ พอดีงามเพื่อนๆ หลังจากนั้นแล้วเฮาก็สิเอามาลงถุงดำ อันนี้เป็นการขยายพันธุ์ไผ่ปลูกเองเนาะเพื่อนๆ เนาะ สำหรับผู้ใดอยากขยาย มีอยู่สวนของเจ้าของ ไผ่ที่เพื่อนๆ เห็นนี่เป็นไผ่เลี้ยงน้องเด้อเพื่อนๆ เด้อ หลังจากเอามาลงถุงดำเพื่อนๆ เด้อ มันสิทั่งปื๊ดเลยเพื่อนๆ อันที่พี่น้องเห็นนี่ลงถุงดำวันที่ 25 มีนาเพื่อนๆ มื้อนี้วันที่ 10 เมษาเพื่อนๆ ประมาณ 2 อาทิตย์เพื่อนๆ เด้ มันจะทั่งปื๊ดทั่งปื๊ด เปอร์เซ็นต์รอดมันจะทุกถุงเลย ทุกต้นเลยเพื่อนๆ ทุกเหง้าเลย เปอร์เซ็นต์รอดนี่ ตาหน่อตาแหนงที่ดีเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆ ขุด เพื่อนๆ ระวังอย่าให้เพิ่นชำรุดเสียหายตรงตาตรงนี้เด้อเพื่อนๆ เด้อ เพราะว่าตาแหนงตัวนี้แหละสิพาต้นไม้ใหญ่พี่น้อง ถ้าชำรุดเสียหายก็พยายามอย่าให้เสียหายเบิดเพื่อนๆ พยายามไว้สองสามป่องพี่น้อง ไผ่เลี้ยงน้องไผ่เขียวอีสานนี่มันสิมีป่องตันเด้อ ป่องมันสิตันแบบนี้ ให้เพื่อนๆ ไว้ประมาณสองสามป่องเพื่อนๆ คันตาตัวนี้เสียก็ให้มันออกอยู่หม่องหนึ่งอะนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเฮาก็ชำถุงไปประมาณเดือน 2 เดือนเพื่อนๆ ก็สามารถเอาไปปลูกได้เลย ที่สวนของเฮาเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ขายนำ เฮ็ดไว้ปลูกเองนำก็เปอร์เซ็นต์ก็รอดดีเพื่อนๆ รอดเลย เอาไปปลูกก็ส่ำรอดแหละเพื่อนๆ เฮาทุกๆ ปีสวนของเฮาจะขยายจากแปลงของเฮาเองเพื่อเอาไปปลูกในฤดูฝนเพื่อนๆ ในช่วงประมาณเดือนมกรากุมภานี่เฮาจะขุดไผ่ขึ้นมา มกรากุมภามีนานี่เฮาจะขุดไผ่ขึ้นมา เพราะว่าไผ่น่ะกำลังสร้างตาหน่อเพื่อนๆ ถ้าหลังจากนี้ฝนตกมาแล้ว เฮาบ่ควรขุดไผ่เด้อเพื่อนๆ เด้อ สวนเฮาขอแนะนำอย่างนี้ ถ้าประมาณเดือนกรกฎาสิงหาไปเนี่ย เฮาบ่ควรขุดไผ่ เพราะว่าไผ่กำลังออกหน่อเพื่อนๆ ช่วงนั้น เฮาก็ปะให้เพิ่นเป็นหน่อเลย ช่วงแล้งนี่ตั้งแต่ธันวา มกรา กุมภา มีนานี่เพิ่นสิสะสมตาหน่อไว้ เวลาเฮาขุดมาปลูกจั่งซี้ เฮามาชำแบบนี้ไว้ อีกประมาณ 2 เดือน เพิ่นสิแทงหน่อขึ้นเลยเพื่อนๆ มันสิเกิดหน่อขึ้นเลย นี่คือวิธีชำไผ่เนาะเพื่อนๆ เนาะ มานำเสนอกัน มาแนะนำกันเพื่อนๆ การบ่มไผ่ก็ได้เนาะ อันนี้เป็นอันที่สวนของเฮาชำไว้ปลูกเองเพื่อนๆ มีไผ่บงหวาน มีไผ่เลี้ยง มีกิมซุงก็มีเพื่อนๆ มีพร้อมปลูกเพื่อนๆ เอ้ย คลิปนี้แนะนำกันซื่อๆ ดอกเพื่อนๆ เอ้ย ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมเด้อเพื่อนๆ เด้อ สวัสดีครับ